สวัสดีครับ ชื่อแชมป์นะครับ ก็เป็น Investment Specialist ครับ อยู่ทีม Mid Market นะฮะก็ cover หุ้นต่างประเทศครับ ฝั่งกองทุนต่างประเทศด้วยครับผม
เออถามหน่อยสิอยากรู้ทำไมต้องชื่อว่า
ครับ
Mid Market มันแปลว่าอะไร ตลาดกลางเหรอ ขายกุ้งเผาอยุธยาเหรอ
<laughs> เป็น segment ลูกค้า High Net Worth ถึง Ultra High ฮะ
เอฟ ซี พอเราเริ่มมีตังค์นะ ก็อย่าลืมขยับไปใช้บริการ
อ่า
Mid Market นะ
ครับ
Amazon ใช่ไหมอ่ะ ตัวแรกเลย
ใช่ครับ ครับไม่ไม่ใช่กาแฟนะครับอย่างที่น้าแดงบอกครับเป็นหุ้น Amazon ก็ต้องบอกว่าเอ่อ sector ที่เราเลือกมาเนี่ยมันเป็น sector e-commerce นะซึ่งผมคิดว่ามันเป็น sector ที่ไม่มีในตลาดหุ้นไทยอ่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ยังเป็นแบบ
อือฮึ
commerce ธรรมดาที่คนออกไปห้างแล้วก็ไปซื้อยังเป็น physical store อยู่อะแต่ว่าต่างประเทศเนี่ย e-commerce เนี่ยมันมามานานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ปี สิบเก้า ยุคปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ย Amazon เนี่ยก็เริ่มตั้งบริษัทแล้วก็ตีตลาด e-commerce แล้วแล้วตอนนี้เขาก็เป็นเบอร์หนึ่งนะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้เห็นภาพทั้งโลกก่อนว่าตลาด e-commerce เนี่ยนอกประเทศเราเนี่ยมัน market cap หรือว่า size มันขนาดไหนใครเป็นผู้เล่นอะไรบ้าง ก็จากที่เห็นเลยแบบแบ่งตาม global map เนี่ยฝั่งอเมริกากับแคนาดาเนี่ยคนที่ dominate เนี่ยก็แน่นอน Amazon นะก็เพราะเขาก็มาจากแล้วก็ต่อมาเนี่ยตลาดที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็เป็นฝั่งเอเชียก็แน่นอนเป็นอาลีบาบาเนาะอย่างที่เราทราบกันนะแจ็คหม่าอาลีบาบาเนี่ยจริงๆเขาก็เป็นผู้ถือหุ้นใน Lazada ด้วยเป็นผู้ถือหุ้นเป็น majority เลยใครอาจจะยังไม่ทราบนะไอแอปที่เราสั่งๆของกันเนี่ยอ่า Lazada เนี่ยแม่นี่คืออาลีบาบานะฮะใช่ใช่อ่าต่อมาก็เป็นฝั่ง Southeast Asia ก็เป็น Sea Limited เนาะใครแบบเคยเล่นเกม Garena เนี่ยเขาก็เป็นแบบคนที่เป็นเจ้าของนะฮะ Sea Limited แล้วก็ฝั่ง
อ๋อเหรอ
e-commerce เนี่ยใช่ฝั่ง e-commerce เนี่ยเขาก็ทำ Shopee ใช่ Sea Limited เนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่า presence ในฝั่ง Southeast Asia ในบ้านเราค่อนข้างเยอะ
ไอ้ Sea Limited เนี่ย บ้านเขาอยู่ที่ประเทศอะไรอ่ะ สิงคโปร์ป่ะ หรือว่ามาเล
เป็นเป็นจีนครับ
อ๋อ แต่มาทำตลาดฝั่งอาเซียนเนาะ
ใช่ ครับ ต่อไปก็จะเป็นก็ยังเป็นฝั่งเอเชียอยู่เนาะอันดับอันดับที่สามคูแปงคูแปงเนี่ยเป็นเกาหลีอ่าคนนี้มาแรงก็มีหุ้นที่
อือฮึ
list อยู่ในตลาดอเมริกาเหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
พูดถึงความไซส์เนี่ยเขาก็ใหญ่เหมือนกันไม่แพ้กับ Sea Limited เลยใหญ่กว่าอีกเกาหลีนี่ช้อปปิ้ง online เยอะนะฮะญี่ปุ่นโซนญี่ปุ่นเนี่ยเป็น Rakuten และต่อมาเจ้าสุดท้ายนี้เป็นน้องใหม่มาแรงสุดที่ลาตินอเมริกานะฮะ Mercado Libre นะฮะคนนี้เป็น e-commerce ที่ตลาดหลักๆเนี่ยเขาผู้เล่นหลักในแบบ LATAM บราซิล
อ่าฮะ
อะไรพวกนี้อาร์เจนตินาเขาก็เป็นน้องใหม่มาแรง Market Cap กับ Revenue เนี่ยยังไม่สูงมากแต่ Growth เนี่ยสูง Amazon พูดถึง Revenue หรือ Market Cap เนี่ย Amazon ก็ยังเป็นที่หนึ่งเทียบ
ครับ
ดู Revenue เทียบกับ Alibaba ที่เป็นอันดับสองเนี่ยใหญ่กว่า สี่ เท่าเลยครับ
คือแชมป์จะบอกว่าเรื่องของ e-commerce เนี่ยมันเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั้งโลกเนาะอ่ามันกำลังผุดขึ้นมาเรื่อยๆแต่ละพื้นที่มันก็จะมีเหมือนกับเป็นเจ้าตลาดของเขาอะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ ของเขาถูกต้องครับ
อะไรประมาณนี้นะ
ครับ เราก็เลือก number one นี่แหละมาแนะนำนะให้ เอฟ ซี ของ ATO ฟังกันนะ ซึ่งก็เป็น Amazon นั่นเองนะครับ บริษัทเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะที่อเมริกา คนที่ตั้งเนี่ยคือ มิสเตอร์ Jeff Bezos อาจจะเป็นไอดอลของหลายๆคนนะ คนนี้ก่อนที่ จะมีปัญหา Tech Crash ใน ยู เอส เนี่ยเขาเป็นคนที่รวยเบอร์หนึ่งของโลก รวยกว่า เทสลา คนอีลอน มัสก์นะฮะ ตัว Amazon เนี่ยเขาจริงๆเขาเริ่มนะมาจากการขายหนังสือออนไลน์ เออ หนังสือเนี่ยมันมีหลายหลายหมวดเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอาหนังสือทุกหมวดมาอยู่ในร้านเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพมันต้องใช้ร้านที่ใหญ่มาก เขาก็เลยเอาขึ้นมันไปอยู่บนออนไลน์ซะ เออให้ทุกคนเนี่ยซื้อได้
อ่าฮะ
ใช่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จากขายหนังสืออย่างเดียวเนี่ยก็เริ่มไปขายพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ แล้วแล้วพอสุดท้ายเนี่ยคิด
อ่าฮะ
vision ของบริษัทใหม่แล้วเฮ้ยฉันจะไม่แค่ขายแค่หนังสือกับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์หรือ gadget ละฉันจะขายทุกอย่างเลย ถ้าเห็นโลโก้ของบริษัทเขาเนี่ย Amazon เนี่ยจะเห็นว่ามีลูกศรขีดระหว่างตัว A ถึงตัว Z เนี่ยถึง Z ก็หมายถึงว่าเขาจะขายทุกอย่างเลยที่ A ถึง Z เลย
อ๋อ
อ่ามันมีความหมายของโลโก้บริษัทอย่างนี้อ่าฉันจะขายทุกอย่างเลยคำว่าเขาใหญ่ขนาดไหนเนี่ยต้องบอกว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาส่งสินค้ามีการส่งสินค้านะผ่านเครือข่าย Amazon เนี่ย เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านชิ้นทั่วโลกเท่ากับประชากรทั้งโลกเลยเหมือนกับหนึ่งแบบทุกคนเนี่ยต้องสั่งของจาก Amazon
เฮ้ยงั้นถามในเชิงแบบเรียน เอ็ม บี เอ หน่อย คือเขาบอกว่ามันจะมี
ครับ
S curve ใช่ไหมไอ้บริษัทเนี่ยมันอยู่ใน
ใช่ ครับ
growth stage ก็คือแบบกำลังโตกับ
ฮะ
โตเต็มที่แล้วไม่ค่อยโตแล้ว อันนี้มันอยู่ stage ไหนครับ
Amazon เนี่ยต้องบอกว่าเขามีแตกแขนงมาหลายธุรกิจ
ครับ
ธุรกิจ e-commerce เนี่ยก็จริงๆมันก็ค่อนข้างจะเป็นเรียกว่า stage กลางแล้วไม่ใช่แบบ growth stage แล้วเออมันเป็น stage ที่ค่อนข้างจะแบบเหนียวแน่นแล้วล่ะกึ่งๆ mature ถ้าในในตลาดอเมริกาเหนือของเขาอะนะฮะแต่ว่าธุรกิจอื่นๆที่เขายังเป็น
อือฮึ
S curve อยู่เนี่ยก็จะมีเหมือนกันเป็นธุรกิจ cloud service กับธุรกิจให้โฆษณาเนี่ยเป็นธุรกิจที่กำลังเติบโตดีนะฮะก็อย่างที่เห็นนะฮะก็อย่างพายด้านซ้ายเนี่ย Amazon dot com Online Store กับ Third Party Seller เนี่ยคือหลักๆเนี่ยมันก็คือ e-commerce นั่นแหละเออ Online Store เนี่ยง่ายๆก็คือ Amazon เนี่ยไปซื้อของมาจากผู้ค้าแบบ wholesale ซื้อแบบราคาถูก
อ๋อ
อ่าแล้วแล้วก็มาทำ inventory เองก็มาเก็บในโกดังตัวเองแล้วพอลูกค้าสั่งก็ส่งไปส่วน Third Party Seller เนี่ยก็เป็นคนมาให้ Amazon เป็นแค่หน้าร้านเฉยๆมาโพสต์สินค้าบนบนเว็บของ
อืม
Amazon แต่ว่า Amazon เนี่ยเขาขายพ่วงไอ้ตรง Third Party เนี่ยเขามีบริษัท service อื่นด้วยไม่ใช่แค่เป็นตัวกลางแต่เขาขายโฆษณาด้วยคือถ้าอยากจะให้สินค้าของ Third Party เนี่ยไปอยู่ขึ้นหน้าหนึ่ง
จ่ายมาเสียดี
อ่าใช่จ่ายโฆษณาจ่ายมานิดหนึ่ง
ๆ อา
และอันดับสองเนี่ยสิ่งที่เขาขายพ่วงด้วยก็คือธุรกิจการโลจิสติก
อ๋อ
ที่เขาเรียกว่า fulfillment by Amazon คือ Amazon เนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า fulfillment center นะฮะอย่างภาพด้านขวาบนเนี่ยก็จะเป็นโรงงานเป็นโกดังของ Amazon ที่แบบเป็นสายพานยาวๆมีหุ่นยนต์เยอะแยะเลยโกดังใหญ่ๆนะฮะอันเนี้ยเขาเก่งมากในเรื่องการบริหาร inventory นะมาจัดการแบบอาจจะเคยได้ยินสิ่งที่เรียกว่า
อะฮะ
one day delivery นะเป็นสิ่งที่
ครับ
Amazon เนี่ยทำได้เจ้าเดียวนะก็ต้องนึกสภาพว่าอเมริกาเนี่ยมันประเทศที่ใหญ่มากแต่การที่จะทำให้ใช่การที่ทำให้ส่งสั่งสินค้าเนี่ยให้แล้วส่งถึงบ้านประตูหน้าบ้านภายในหนึ่งวันเนี่ยมันยากมากผู้เล่นอื่นๆเนี่ยไม่มีใครทำได้มี
โอ้โฮ โคตรใหญ่ อืมๆ
Amazon เนี่ย
อืม
ทำได้เจ้าเดียวเพราะเขามีมีเครือข่ายโลจิสติกที่ค่อนข้างดีอ่ะเขาก็เอามาตัวนี้เป็นตัวเสริมในการพ่วงตัว
ครับ
third party เนี่ยเอามาผูกกันว่าเออถ้าเกิดเธอจะขายของผ่านแพลตฟอร์มฉันเนี่ยเธอก็ต้องใช้บริการส่งสินค้าของฉันด้วยอ่าธุรกิจอันนี้มันก็เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างเกือบเกือบจะ
เออ
mature แล้วล่ะเรียกว่าโอเค growth เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเหมือนก่อนแต่ก็ยังโอเคอยู่แต่ตัวที่เป็น
ครับ
S-curve จริงๆเนี่ยมันคือธุรกิจ Cloud Computing
อะฮะ
อ่าธุรกิจ เอ ดับเบิลยู เอส เลย Amazon Web Service เนี่ยฮะ
เออ มันคืออะไรอะ?
มันคือธุรกิจคือต้องนึกนึกสภาพว่าสมัยก่อนเนี่ยการที่บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยจะเก็บข้อมูลอะไรสักอย่างมันต้องตั้งเซิร์ฟเวอร์แต่เดี๋ยวนี้เทรนด์มันเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้บริษัทเนี่ยไม่ลงทุน physical server แล้วไม่มีเซิร์ฟเวอร์ในบริษัทไม่ต้องซื้อคอมพิวเตอร์ตัวใหญ่ๆมาตั้งอยู่ที่ชั้นใต้ดินหรืออะไรอย่างนี้แหละเดี๋ยวนี้เขาย้ายไป
อือฮึ
outsource ไอ้เซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยไปให้บริษัทข้างนอกหมดและ Amazon เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ไอ้ตัวเซิร์ฟเวอร์ของเขาเนี่ยจะเห็นว่ามันไอ้
อืม
Amazon Web Service เนี่ยมันก็จะมีแบบโรงงานเลยแหละเรียกว่าแบบเป็นพื้นที่ใหญ่ๆซึ่งในนั้นน่ะมีแต่คอมพิวเตอร์ที่มันเป็นตั้งสูงๆนะฮะเป็นพันเครื่องเลยเดี๋ยวนี้ก็ลูกค้าหลักๆก็อย่างที่เห็นก็มี Netflix นะใครชอบดูซีรีส์เนี่ย Netflix เนี่ยก็ไม่ได้มีเป็นเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองอ่ะก็ไปเช่า
อือฮึ
Amazon เพราะธุรกิจดังๆเอ่อ Airbnb ด้วย Samsung ด้วยอย่างเงี้ยฮะเจ้าใหญ่ๆเนี่ยก็เป็นลูกค้าของของตัว
อะฮะ
Amazon Web Service ทั้งหมด
โอ้
นะฮะแล้วก็เห็นเขาเนี่ยเป็นเจ้าตลาดเลยใช่เขาเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้เล่นแรกๆนะฮะก็มีก็แบ่ง market share ไปหนึ่งในสาม
โอ้โฮ
คนที่ Cloud Service เนี่ยเป็นเป็น Amazon ทั้งหมดนะฮะ
เออ S-curve ตัวนี้น่าสนใจ
อ่า คือมันก็เป็นเรียกว่าเทรนด์ของบริษัทในปัจจุบันที่แบบฉันจะไม่ลงทุนเซิร์ฟเวอร์เองละฉันจะต้องจ้างคนอื่นนะมาเล่นแทนอันนี้ก็เป็นเส้นทางธุรกิจของ Amazon แล้วกันว่าเขาใช้กลยุทธ์ยังไงนะเพื่อให้ได้แบบการเป็น
ครับ
number one ของ e-commerce แล้วก็ cloud มาจะเห็นว่าตั้งแต่ตั้งบริษัทเนี่ยเส้นแท่งๆเนี่ยมันคือเส้นกำไรแทบไม่มีกำไรเลยเป็นบริษัทที่แบบไม่ไม่มีกำไรมาเป็นแบบยี่สิบปีใช่ไหมแบบทำบริษัทไม่มีกำไรเพราะว่าเขาต้องการ
อืม
squeeze ขายของให้ราคาถูกที่สุด
อือฮึ
เพื่อให้ได้ market share อันนี้เป็นเป้าหมายของเขาเลย
อืม
บอกว่าฉันเนี่ยจะต้องเอา market share ก่อน ก็เห็นว่าในช่วงประมาณ ยี่สิบ ปีแรกเนี่ยแทบจะไม่มีกำไรเลย flat ๆมาตลอด พอเหมือนกับเขาได้ market share เป็น number one ในฝั่งอเมริกาเหนือแล้วเขาเนี่ยก็เริ่มคิดต่อว่าเฮ้ยจะทำยังไงล่ะ
ครับ
ฉันจะให้ลูกค้าเหล่านี้ฉันจะ maintain market share ให้ลูกค้าเหล่านี้ซื้อแล้วกลับมาซื้ออีก กลยุทธ์ที่เขาใช้ก็คือ
อะฮะ
Prime Amazon Prime เรียกว่าเป็น ecosystem ของเขาเลย Amazon Prime เนี่ยก็คือ
อือ ฮึ
subscription service คือจ่ายเงินให้ Amazon เนี่ยเดือนละประมาณสัก
อืม
แปดสิบ เหรียญหรือ ร้อย เหรียญเนี่ยประมาณนี้สมาชิกเนี่ยจะได้หนึ่งก็คือได้ดูหนัง streaming
อา
อาใช่
<chuckles>
ใช่ได้ดูหนังได้ Amazon Music นะฮะ
อา
แล้วก็อันดับที่สำคัญก็คือได้บริการ one day delivery เนี่ยครับ Amazon Prime ใช่ใครเป็นสมาชิก Prime เนี่ยจะได้แบบสั่งสินค้าปุ๊บได้สินค้าเร็วกว่าคนอื่น
โอ้โฮ
อา
ไหน ๆ ก็ซื้ออยู่แล้ว
ก็เป็นแบบ
ก็สมัครสมาชิกเลย
ใช่
ได้ดูหนัง ได้ฟังเพลงด้วย
ใช่
แถมได้ของเร็วด้วย โอเคครับ
ใช่ก็เป็น loyalty program ของเขาที่จะทำให้เขา maintain market share ในด้าน e-commerce ผ่านไปปุ๊บเขาก็เห็นแล้วว่าเออธุรกิจ e-commerce เนี่ยมันก็คู่แข่งก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เขาก็ maintain market share ระดับหนึ่งที่ต้องหา S curve ต่อ ก็เป็นธุรกิจ cloud นั่นเองนะฮะหลังจาก cloud เนี่ยเปิดตัวมาประมาณปีประมาณปี
อะฮะ โอ้
สองพันสิบสอง เนี่ยจะเห็นว่า gross margin เนี่ยหรือไอ้เส้นสีส้มเนี่ยของ Amazon เนี่ยจากที่มันดีอยู่แล้วนะ จริงๆ gross margin ของปีละประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ก็คือดีอยู่แล้ว มันพอ introduce ไอ้ตัว cloud computing เนี่ยเข้ามาเนี่ยมันทำให้ gross margin ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอด
เออ แจ๋วว่ะ
อา ใช่ เพราะว่าต้องบอกว่าธุรไอ้ cloud เนี่ยมันเป็นการลงทุนแค่ครั้งเดียวนะฮะมันลงทุนในเซิร์ฟเวอร์โรงงานใหญ่ๆเนี่ยครั้งเดียว
อือฮึ
แล้วยิ่งลูกค้าใช้เยอะเนี่ยต้นทุนต่อหน่วยมันจะยิ่งถูกลง margin มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ก็เลย
เฮ้ย แจ๋ว
margin ดีขึ้นใช่ มันก็จะสะท้อนมาในกำไรที่ดีขึ้นนะฮะอย่างตั้งแต่ปี สองพันสิบหก เป็นต้นมาเนี่ย
อะฮะ
ก็จะเห็นชัดเจนว่าเออกำไรเขาแบบทะยานตัวขึ้นอย่างชัดเจน
โอเค ชัดเจน แต่ว่าเห็นแท่งกำไร สอง แท่งเนี่ย แอบเสียวอยู่เหมือนกันแชมป์ เหมือนว่าปี
ครับ
สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อะจะดีมาก
ใช่
แล้วปีที่แล้วลงมาปุ๊บเลยอะ
ใช่ใช่
เกิดอะไรขึ้นจบแล้วเหรอ
ใช่
ฟังกันเคลิ้มเลย
ก็ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องเป็นเป็น abnormal ต้องบอก abnormal เพราะว่าโควิด
โอเค
อาคนใช่คนอยู่บ้าน
อาอยู่บ้านสั่งของใช่ไหม?
ใช่ก็ต้องสั่งของออนไลน์นะครับแล้วก็อะไรอีกแล้วก็ต้องดูสตรีมมิงลูกค้า Netflix เนี่ยลูกค้าสตรีมมิงเนี่ยมาเยอะเขาก็ได้
อืม
Cloud ด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
สองปีนั้นเนี่ยเขาแบบเป็น
อา
abnormal profit ปี สองพันยี่สิบสอง
อา
เนี่ยเริ่มเปิดเริ่มเปิดเมืองแล้วยอด e-commerce มันก็ลดลงแน่นอนแล้วอันดับหนึ่ง
อา
อันดับสองอเมริกาเนี่ยเงินเฟ้อสูงถ้าเราจำได้ว่าก่อนที่ใช่เฟดเฟดก่อนที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยสูงมากมันทำให้กำลังการใช้จ่ายของคนเนี่ยมันลดลงก็กระทบธุรกิจ
เศรษฐกิจสิ อ๋อ
e-commerce เหมือนกันกำไรในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันปรับตัวลงค่อนข้างเยอะ
น้าจะถามไปต่อว่า
ครับ
ยี่สิบสอง น่ะคือ bottom ของ Amazon ไหม หรือว่าปีเนี้ยยังหา bottom กันอยู่
ถ้าไปดู Analyst จาก House ดังๆที่เขา forecast นะจริงๆหุ้น
ครับ
Amazon เนี่ยมันก็ e-commerce แหละเป็นสัดส่วนหลักๆของมัน ซึ่งก็คือถ้าเศรษฐกิจดีอ่ะมันก็จะดีตาม และจากที่เราเห็นเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยถามว่าดีไหมก็ดีกว่าคาดนะอัตราการจ้างงานเนี่ยอยู่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์
อา ใช่
ที่หลายๆคนเคยบอกว่าเอ้ยเศรษฐกิจสหรัฐจะเข้า recession เนี่ยปรากฏว่ายังยังไม่มี recession นะที่ non farm payroll ออกมาใช่ไหมปีที่ปีเดือนที่แล้ว เดือนมกราห้าแสนเดือนต่อมาสามแสนนี่คือสูงมาก คือเศรษฐกิจดีมากเออไม่มี sign recession เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่
อืม อืม
earning ของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันจะเป็นจุดต่ำที่สุด
อา เฮ้ย มีลุ้นนะนะ มีลุ้น
อาใช่ๆๆอา
อา timing ดี อันนี้ก็เทียบกับคู่แข่งเนาะ ใช่ไหม
เทียบคู่แข่ง ใช่ใช่ครับ
รอเลย อืม
ก็ก็ต้องบอกว่าถ้าในแง่ Net Income แน่นอนปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาโดนหนัก แต่จีน อ่า ฝั่ง Alibaba เนี่ยหรือจีนเนี่ยเพราะเขาล็อกดาวน์กำไรเขาก็เลยดีที่สุดใช่ไหมคนอยู่บ้านเขาต้องสั่งของออนไลน์ แต่ถ้าเรามาดูในแง่
ครับ
growth ล่ะอ่า growth ประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าระดับจริงๆอ่ะเทียบเทียบบริษัท สาม อันที่มันมีกำไรข้างบนเนาะสามอันล่างอย่าเพิ่งไปพูดถึงมันเพราะมันยังไม่มีกำไรเลย
ครับ อา
มันจะเสียวไปหน่อยอ่า
อืม <chuckles>
สามตัวบนก่อน Amazon น่ะฐานน่ะใหญ่กว่าเยอะ การที่จะทำให้
อ๋อ
growth มันมาระดับ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะคือเขาก็เก่งมากแล้วใช่ไหม
Growth อาจจะดูน้อยกว่าเพื่อน แต่ต้องไม่ลืมว่าฐานกำไรมันใหญ่มาก
ครับ
ได้ยี่สิบนี่โคตรเก่งแล้วใช่ไหม
ใช่ฐานกำไรมัน ใช่เก่งมากและที่สำคัญที่สุดคือ gross margin ของเขาเป็นบวกเนี่ยอานี่แหละ
นี่ไง
key ที่สำคัญครับคือใหญ่แล้วได้สเกลด้วยนะแล้วก็พอมาดูในแง่
ใช่ไหม อืมๆ
valuation หุ้น e-commerce เนี่ยเขามักจะใช้ price to sale เพราะว่าบางบริษัทเนี่ยมันยังไม่มีกำไรเนาะมันจะใช้ price earning ไม่ได้
ครับ
เขาจะใช้ price to sale ดูกันก็ถามว่ามันก็ถือว่าไม่ได้แพงมากเนาะเทียบกับ
อือฮึ
ตัวล่างตัวล่างเนี่ย growth สูงจริงแต่โอ้โฮแพงกว่าเยอะแพงกว่าสี่เท่า
เพิ่งเกิด เพิ่งเกิดไงอเมริกาใต้
เพิ่งเกิดตัว High ตัวอาอเมริกาใต้แบบว่า growth สูงๆอ่าถือว่าเฮ้ย valuation เทียบกับ
อืม
peer ก็สมเหตุสมผลเนาะ Alibaba เนี่ยเฮ้ยถูกกว่าจริงแต่ดู
เออ
gross margin เขาสิพังนะแอบพังนะ Alibaba เนี่ยใช่
เฮ้ยเข้าท่า เข้าท่า หนึ่งคือลุ้นว่าปี
ครับ
สองพันยี่สิบสอง อาจจะเป็น bottom นะ เพราะว่าเห็นเศรษฐกิจอเมริกามันดูไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่ตลาดกังวลเนาะ
ครับ
ในขณะที่ภายในเองอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัว S-curve ตัวที่เป็นอาวุธลับ ไอ้ตัว
อืม
Cloud Service เนี่ยโหมาดีมาก
ใช่ ใช่ครับ
แล้วมันทำให้ตัว Margin เนี่ยขยายตัวโดดเด่นกว่าเพื่อนด้วย
ใช่ใช่
Price to Sale ไม่ได้ถือว่าแพงด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
น่าสนใจ กราฟกันนิดนึง นี่ปากอยู่ข้างล่างเลยพี่น้อง
อา โอ้โฮ ข
เออ
เขียว เขียวหลาย หลายวันแล้วครับ ใน Bloomberg เนี่ยให้ target ไว้ที่ ร้อยสามสิบห้า ก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ upside หนึ่ง ปีนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยราคาของหุ้นมันก็สะท้อนมาแล้วล่ะ
อือฮึ
ไอ้ ไอ้ earning ปี สองพันยี่สิบสอง ที่มันไม่ดีมันก็ลงมาเยอะมาพอสมควรแล้วเนี่ยที่มันทรุดลงมา
ราคาเหมือนในแท่งนี้เลย <chuckles> ใช่ไหม
ใช่ เหมือนกันเลยครับ ใช่ ๆ เพราะว่าตลาดอเมริกาเนี่ยมัน มัน เขาเรียกว่ามัน efficient มากนะ
อืมอืม
อะไรข่าวเกี่ยว มัน มันจะสะท้อนปัจจัยพื้นฐานของหุ้นได้ดี
โอเค
คือมันแบบ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าหุ้น earning แย่แล้วราคามันจะขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เออ หุ้น earning แย่ราคามันก็ลงก็สมเหตุสมผลนะ
สุดท้ายความเสี่ยงอะไรสำคัญที่ต้องดูหุ้นตัวเนี้ย ถ้ามาความเสี่ยงนี้มาปุ๊บ เฮ้ยเลิก ไม่ใช่
Amazon เนี่ยคือก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจสหรัฐเป็นหลักเลยครับ
อือฮึ
ใช่ ถ้าไม่ฟังถ้าไม่พังเอาอยู่
อ่า
ใช่ เงินเฟ้อเนี่ยก็ trend ลดลงต่อเนื่องก็เป็น sign ที่ดีนะเพราะงั้น key ก็คือว่าแบบ
อืม
เอ่อ เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะสามารถประคองตัวได้ไหม
โอเคเลย เฮ้ย ชอบมากเลยแชมป์ ง่ายดีเข้าใจ น้าเองก็ไม่ได้รู้จัก Amazon มากนะ ก็มารู้จัก
ครับ
แชมป์นี่แหละ เออ ดี เข้าใจเลยล่ะ แล้วเปรียบเทียบเคลียร์เลย โอเค อ่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลงทุนใน Amazon เนี่ย ต้องทำยังไงครับ อ่ะ แนะนำหน่อยสิ
ครับ ก็ผ่านโต๊ะ Offshore ได้เลยครับ ครับก็จะเป็นโต๊ะ
อือฮึ
Offshore อย่างที่เนี่ยขึ้นในหน้าสไลด์นี้เอง ติดต่อฝั่งคุณจูน คุณเฉิน คุณซิน ครับ
ครับผม
ได้เหมือนเดิมครับผม
นะ ศูนย์สองหกห้าแปดห้าพัน นะ ผมว่า
ครับ
คือโอกาสอะมันมีตลอดแหละ ทั้งโอกาสทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะ
อืม
ผมว่าก็อย่าปิดกั้นตัวเอง
ครับ
พอโอกาสมันใช่ อ่ะ แชมป์มาบอก เฮ้ย เอาว่ะ เออ เราก็สามารถกอบโกยโอกาสได้ โอเค ยอดเยี่ยม วันนี้ขอบคุณน้องแชมป์มาก
ครับ ครับ
รอบหน้าเอาอีกนะ ได้เลยขอบคุณนะสวัสดีครับ
ครับ โอเคครับผม ครับ สวัสดีครับ